สวัสดีครับ นี้ที่ สนใจสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับ ก็มาทำรีวิวเป็นคลิปวิดีโอให้ได้รับชมกันนะครับผม กรองของผมเป็นรุ่น มาสด้าแฟมิเลีย พันสี่ นะครับ ยังไม่ถึง พันสี่ อี ปัญหาก็คือ จะมี ไอน้ำมันออกมาจากฝาสูบตัวเนี้ย ฝาครอบวาล์ว นะครับ เข้ามาหากรองต่อท่อตัวนี้ ปัญหาก็คือ น้ำมันของผมจะเยิ้มเพราะท่อมันมาจะสั้นนะครับ มาบริเวณนี้ ก็น้ำมันจะเยิ้มเต็มเลย กรองผมก็เปียก พอมันเปียกแล้วกรองอากาศก็ตันนะครับ การโฟลอากาศก็ไม่ดีนะครับ ได้ไอเดียแนวคิดมาจากพี่ช่างพิษณุโลก เขาใช้สายยางต่อ นะครับผม แต่ของผมเขาแปลงมาเขาตัดออก ผมต่อสายยางไม่ได้ ผมเลยใช้ ท่อแป๊บลมที่เขาเดิน รถธรรมดาเรานะฮะ มาเชื่อมทองเหลือง นะครับ เยื้องสูงนิดหน่อย เพราะว่าตัวนี้เป็นรูยึดฝาหม้อกรองนะครับผม ก็ หา ดูระดับให้เรียบร้อยให้ดีๆก่อน แล้วค่อยเชื่อมนะครับผม แล้วปลายท่อตัวนี้จะลงตรงปากคาบูพอดี น้ำมันจะไม่เยิ้ม เมื่อก่อนผมจะวิ่งไม่ออกเพราะมีไอน้ำมันเลอะเลอะเทอะมากเลย พี่เจี๊ยบ ก็มาแนะนำบอกว่าต้องหาวิธี ไม่ให้น้ำมันเยิ้ม แล้วแต่เราจะทำนะครับ ก็พอดีเจอพี่ช่างพิษณุโลกมา โอเค งานจบ ผลเป็นที่น่าพอใจครับผม กรองอากาศยังสะอาดอยู่ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลย มีน้อยมาก ครับผม ฝากพิจารณาครับ